กิน ใส่พริกเกลือ ใส่พริกป่น มากินเสาวรสเด้อครับ มาเดี๋ยวพากินว่ากิน กินไข่กินมันเด้อ ส่วนตัวผมกินงี้เด้อครับ ปาดหัว ปาดหัวออกจังซี่ ก็ซ่อนคุย แล้วก็เอาฝามันออกเลยเด้อ ฝามันออกได้จังซี่ครับ คนเลย คนให้มันเข้ากันนะครับ แล้วใส่พริกเกลือ ใส่น้ำปลา ใส่พริกป่นจักหน่อยหนึ่งพริกป่นอยู่ กระปุกพริกป่นวางโทรศัพท์อยู่ ใส่พริกป่น แล้วคนคนให้เข้ากัน ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ได้นะครับ ตามชอบ นี่ ได้ยังซี่ ได้ยังซี่เด้อเห็นบ่ เห็นบ่ กิน แซ่บตาแจ้งเลย อื้อหือ อื้อหือ ไปลองเฮ็ดกินได้ครับแซ่บ